สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาบริเวณทุ่งนานะคะ เราก็จะมาชมบริเวณทุ่งนาที่ว่างเปล่านะคะ เปลี่ยนทุ่งนาที่ว่างเปล่าให้เป็น ผืนเงินนะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ อันนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งนาที่เรารอฤดูการทำนาครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนทุ่งนาที่แห้งแล้ง และว่างเปล่าให้เป็นทุ่งนาที่เขียวชุ่มฉ่ำแล้วก็มีเงินมีรายได้เข้ากระเป๋าเข้าครอบครัวทุกวันนะคะ ไม่ต้องไปทำงานไกลนะคะช่วงนี้แหวนก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับพืชฤดูร้อนนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว เข้าสู่ฤดูการเปลี่ยนถ่ายระหว่างฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเลือกเป็นพืชฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าง่ายต่อการดูแล บริเวณนี้นะคะ ตาเล็กก็จะปลูกเป็นแตงกวานะคะ แหวนก็จะอธิบายเกี่ยวกับผักฤดูร้อนให้ฟังก่อนว่าทางสวนของเราจะปลูกผักชนิดไหนนะคะ อ่าผัก อ่าที่ตาเล็กไถนี่ก็จะใช้เป็นรถไถน้อยเดินตามเนาะเราก็จะปลูกเป็นแตงกวานะคะ ซองละสี่ร้อยบาท ส่วนมากแหวนจะใช้ของ เอ่อสอนแดงนะคะ แต่ว่าสอนแดง วันนี้มันมีแต่แตงกวาพันธุ์เขียวแหวนก็เลยไม่ได้เอานะคะแหวนก็เลยเอาของตะวันต้นกล้า มาแทนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะผลขาวกว่า เราก็จะมีฟักทอง ฟักทองนี่ก็จะเป็นฟักทองลายข้าวตอกนะคะ ของสอนแดง ฟักทองพันธุ์นี้คือ อ่าลูกไม่ใหญ่มากเกินไปนะคะ ลูกก็ถ้าใหญ่สุดก็ประมาณสองโลกว่าๆจะจะไม่ใหญ่แบบเทอะทะแบบขายยากเกินไปนะคะ เราก็จะปลูกเป็นฟักทองลูกผสมข้าวตอกนะคะ เป็นลายข้าวตอก เพราะว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ติดลูกดกมากแล้วก็ ผล รสชาตินะคะจะเป็นหวานมันแล้วก็เนื้อจะเหนียวมากนะคะ แต่เป็นยี่ห้ออื่นเป็นลายคังคุกเป็นอะไรแบบนั้นเวนไม่เอานะคะ เพราะว่าเวนรู้สึกว่ามันไม่เหนียวแล้วก็ไม่เนื้อไม่มันนะคะ เราก็จะมีบวบ เราก็จะใช้เป็นตะวันต้นกล้านะคะ เพราะว่าของสอนแดงไม่มี นี่จะเป็นบวบหอม ซองละหนึ่งร้อยบาท เม็ดเม็ดไม่เยอะนะคะ เมล็ดผักราคาเมล็ดผักราคาค่อนข้างที่จะแพง เมล็ดก็จะไม่เยอะนะคะ สำหรับใครที่คิดจะมาทำการเกษตรคือต้องศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเงินอยู่แสนหนึ่งสองแสนหรือว่าอยากเห็นเขาทำการเกษตรก็อยากมาทำการเกษตรกับเขาคือถ้าไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ขยันและไม่ดูแลรักษาเงินแสนนั้น หมายถึงว่าคุณเอามาทิ้งกับดินหมดเลยนะคะ จะไม่ได้อะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยม อันนี้เขาเป็นของสอนแดง แต่บวบหอมเมื่อกี้มันไม่มีของสอนแดงนะคะแหวนก็เลยใช้ตะวันต้นกล้า อ่าบวบเหลี่ยมของสอนแดงคือ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของพวกสอนแดงเนี่ย คือเราไม่ได้สปอนเซอร์จากเขานะคะ คือแต่ว่าเราก็มารีวิวตามความเป็นจริงนะคะ ที่เราเคยใช้อยู่ถ้าถ้าเป็นพวกสอนแดงนะคะ เมล็ดพันธุ์ของเขาอ่าค่อนข้างที่จะมีคุณภาพ แล้วก็ผลผลิตค่อนข้างที่จะดี อย่างพวกบวบเนี่ยคือผลดกมาก ส่วนถั่วก็จะใช้เป็นสอนแดงนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดเก่าจะดี ถ้าถ้าใครคิดจะปลูกพวกถั่ว แล้วก็บวบ ฟักทองแตงอะไรแบบเนี้ย ใช้เป็นพวกเมล็ดเก่า เมล็ดเก่านี่หมายถึงว่าไม่ใช่เมล็ดที่หมดอายุนะคะ เมล็ดเก่าจวบปีหรือว่าอะไรก็ได้ ก็จะดีกว่า ฝั่งทางนู้นตาเล็กก็กำลังจะปลูกแตงแล้วนะคะ ก็จะโรยไป ตาเล็กก็จะโรยไปเรื่อยๆนั่นแหละ เมล็ดออกสีชมพูนิดๆ พวกเมล็ดผักพวกอันนี้ก็เขาก็จะเคลือบยาพวกยาฆ่ามอดฆ่าหนอนฆ่าแมลงมาเรียบร้อยนะคะ เม็ดคือเขาจะเคลือบเป็นสีชมพูบ้างสีฟ้าบ้างอะไรบ้าง เพื่อป้องกันพวกหนอนพวกแมลงในการเจาะกินเมล็ดผักของเขานะคะ ผักฤดูร้อนแหวนก็จะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะแหวนจะเน้นเป็นพวกผักกินผล บวบฟักทอง ถั่วฝักยาว แล้วก็มีข้าวโพด มีแตง พวกเนี้ยแหวนจะเน้นปลูกเป็นพืชฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าดูแลค่อนข้างที่จะง่ายกว่าพืชฤดูหนาว ถ้าเราเอาพืชฤดูหนาวเช่น กวางตุ้งคะน้าผักกาดขาวมาปลูกช่วงฤดูร้อน ถามว่าปลูกได้ไหมมันก็ปลูกได้นะคะ แต่ว่าต้องดูแล แบบดีมากที่สุดถึงจะได้ขายนะคะ เพราะว่าพวกหนอนแล้วก็แมลงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็รบกวนผักพวกนี้มาก ถ้าใครปลูกได้ก็คือ สามารถปลูกพวกผักนอกฤดูได้นี่คือ แบบขายดีนะคะ เห็นเงิน แต่ว่าการดูแลก็ค่อนข้างที่จะยาก สำหรับ สำหรับแหวนนะคะแหวนไม่ได้พูดถึงคนอื่น แต่ถ้าแหวนเอาผักฤดูร้อน มาปลูกฤดูหนาว ผักฤดูหนาวมาปลูกฤดูร้อน แหวนก็ต้องใช้สารเคมีเยอะนะคะ แหวนไม่ได้ว่าคนอื่นนะคะแหวนหมายถึงตัวแหวนเอง เพราะฉะนั้น ทางที่ดีคือแหวนตัดปัญหานี้เลยคือ แหวนจะไม่เอาผักฤดูหนาวมาปลูกฤดูร้อนนะคะ เพราะว่า ความเสี่ยงสูง ในการ ได้ผลผลิตเก็บผลผลิตบางทีมันอาจจะได้ไม่ตามเป้าที่เราลงทุนไปนะคะ หรือไม่เราก็อาจจะใช้สารเคมีเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็เป็นอันตรายต่อตัวเราแล้วก็คนปลูก แหวนก็เลยเลือกเป็นผักฤดูตามฤดูกาลเลยนะคะ เพราะว่ามันดูแลค่อนข้างที่จะง่ายกว่า สำหรับใครที่เข้ามา เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ยังไม่กดติดตามแหวนก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของแหวนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ก็จะมาอัปเดตการปลูกผักให้ทุกคนได้ฟังได้ชมได้ดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแหวนก็จะเริ่มทยอยปลูกผักเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าฝั่งทางนี้แหวนเคยลงผักฤดูหนาวไปเช่นพวกกวางตุ้งผักกาดขาวผักกาดเขียวแล้วก็ ฮองเต้ แล้วก็พวกสลัดพวกอะไรเนี่ยแหวนก็ให้ตาเล็ก ตีหญ้าแล้วก็ตีต้นผักเก่าทิ้งหมดแล้วนะคะ หลังจากที่เราปลูกบริเวณนี้เสร็จแตงกวาเสร็จเราก็จะ ลงมาไถ บริเวณนี้เพื่อปลูกผักอย่างอื่น สำหรับวันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ